สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ ผมเรา จะมา showcase ตัวจิงหยาง ที่ผมกดได้ ตัวนะครับ ก็เลยจะมา showcase ว่า damage โดยประมาณนะครับสำหรับคนที่มีประจำตัวบ้านแผงพอสมควรตอนนี้ผมอยู่ใน โลกสี่นะครับในโลกสี่เวลผมยังแค่สามสองอยู่ตอนนี้ครับ แต่ว่าผมได้แผงมาค่อนข้างโอเคค่อนข้างสวยนะครับ ผมให้ดูแฟกก่อน แฟกที่ผมใส่เป็นสี่สามสามหนึ่งหนึ่งนะครับเป็น crirate แล้วก็ โบนัสลมนะครับบนล่างสองอันเนี้ยผมหามาจาก ที่ไปลงประตูนะให้หลายๆคนหลายๆคนที่ยังไม่ได้ลงไปลงนะครับเราสามารถเลือกท่าที่เราต้องการได้นะครับใช้กับตัวอื่นก็ได้ นะครับ ที่ผมได้มานะครับแล้วก็เป็น ของ เอ ที เค นะครับคอร์สหนึ่งสอง เค แต่โดยรวม crirate สามเปอร์เซ็นต์ crit damage สองร้อยยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมอัพตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวฟอสนะครับ crirate ผมอาจจะเพิ่มอีก สองจุดแปด ทั้งทั้งสองข้าง ก็จะประมาณห้ากว่าหรือว่าจะเกือบเกือบเจ็ดสิบละ ก็อาจจะมีการแก้บางอันที่ผมต้องการให้ถึงเจ็ดสิบ ที่ผมจะแก้แน่ๆก็คือชิ้นนี้ เพราะว่ามันไม่มี crit rate crit damage เลยนะครับแล้วก็ชิ้นนี้เหมือนกันมีแค่ crit rate แต่ว่าออกเป็น เอ พี ออกเป็น def นะครับก็ยังยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็โดยประมาณ เบื้องต้นนะครับอันนี้ ไม่ได้กดดาวนะครับ อันนี้อัพเต็มทุกอย่างนะครับสำหรับโลกสี่อัพเต็มอัพเต็มไปหมดอันเลย แล้วก็ประจำตัวนะครับตอนนี้อัพสี่หกสี่นะครับผมอยู่โลกสี่นะครับ ก็ตัว support ที่ผมใช้จะเป็น ฟอร์ติฟี่นะครับกับเวลิน่าครับ ฟอร์ติฟี่ใส่อาวุธ ผู้ถาวรนะครับเป็น crirate ผมปั้นเป็นสาย สายคีนะครับใส่เซต สี่ regen นะครับสี่ Moonlight Moonlight Moonlit แล้วก็ น้องเวลิน่านะครับเป็นซีดีนะครับอันนี้เป็น ผมใส่เป็น healing ข้างบนนะครับแล้วก็เป็น regen ของอันนะครับจะได้รีติลงไปแต่ว่ายังอัพไม่เต็มเลยของมีน้อยมาก ครับเกมยังเกมยังหาของอัพได้น้อยนะครับแล้วก็ทุกตัวผมกด ออกโอกาสตรงนี้ไปหมดแล้วซึ่ง บางอันก็จะเกี่ยวบางอันจะไม่เกี่ยวนะครับตอนบางทีนะครับ ตัวมอดิฟี่เป็นเป็น เอส หนึ่ง เขาเรียก อาร์ หนึ่ง อ่ะเขาเรียก อาร์ หนึ่ง เกมนี้เรียก อาร์ หนึ่ง อ่าส่วน เวน่านะครับก็เหมือนกันครับ ถ้าจริงๆถ้าใครมีถึง R อาร์ หก ได้จะดีมากครับแต่พอดีผม ไม่ได้เปิดตู้ตัวละครไปเยอะเท่าไหร่นะครับมันก็เลยไม่ค่อยออกแล้วก็ไปออก เป็น ตัวเนี้ยเราเยอะสุดนะครับที่ออกมา ก็ประมาณนี้ที่ผมตอนนี้ผมไปเก็บ ตัว stack อ่า intro outro นะครับที่ผมสามตัวแล้ว นะครับอันนี้เข้าไปอ่ะ อันนี้ไปเก็บแป๊บนึง ขอไปเก็บก่อนผมว่าผมเก็บนะเมื่อกี้ เอ่อ ก็ได้ คืออันนี้คือเข้าไปแบบ showcase ก็คือเข้าไปอ่ะจะกด combo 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 แล้วก็สับไป ที่อย่างนะครับแล้วก็ ใช้ ulti ปู damage ออกมานะครับ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบอสจะตายก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างแรงมากนะสำหรับโลกปัจจุบัน โอเคละไปเลยนะครับ ก็วิดีโอตรงนี้ เข้าไปผมจะตีบอสตัวนี้นะครับมันชื่ออะไรนะ ผมลืมชื่อมันไปแล้ว ที่เป็นบอสเนี่ยครับ อ่าเป็นเรื่องครับเห็นมีคนชอบกันหลายคนเลย เลเวลหกสิบครับ ดีเลย เริ่มมาผมใช้ที่อย่างเก็บ stack นะครับใช้การชาร์จตี นะครับ การเก็บ stack ไวขึ้นนะครับชาร์จตีตีกลางอากาศ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเวลีน่าครับ กดปั๊บเต่านะครับปั๊บ ulti ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นมอลติฟี่ปึ้ง กิล ปั๊บ ulti เป็นนกแล้วก็บินมาเป็นที่อย่างปึ้งใช้ลิงเตะ ใช้ลิงเตะนะครับ แล้วก็แท้ติ ตายเลยยังไม่เห็น damage เลย อันนี้อันนี้ damage ของตีปกติครับมีลดลงไปบ้างแล้วเพราะว่า buff มัน นะครับตีอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับบางทีก็เป็น สี่พัน ขึ้นอยู่กับตอนที่เราตีนะครับ โอเค เอ่อ ถ้าเป็นตอนตีมันจะมี damage เป็นนี้ตรงมาด้วยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูแบบว่าไม่ได้กด skill นะครับ จะใช้แค่ตัว ulti อย่างเดียวเพียวๆนะครับกับ ตัวลิงนะครับ เข้าไปเป็นแท็กก่อน เป็นตึงหน่อยก็ต่ำแล้วกัน ต้องรอมันลุกอีก เป็นตัวที่ลุกช้ามากแต่ว่าสามารถเก็บหลอดได้นะ เราสามารถเก็บหลอดรอได้ระหว่าง ตัวเวลิน่าจะบอกว่า ตัวเวลิน่าเนี่ยเวลาคุณสลับตัวโดยที่ไม่ใช้ Intro Outro Skill อ่ะผมไม่รู้ว่าเรียกรวมมันเรียกว่าอะไรนะผมเรียก Intro Outro อ่าตัวน้องเนี่ย กดตีสามครั้งจะได้หนึ่ง stack เราไม่ต้องไปตีถึงห้าครั้งเหมือนปกตินะคือเราสลับมาปุ๊บเรากดตีไปสองครั้งก่อน แล้วก็ค่อยกด skill E นะครับ ตัวน้องอ่ะจะได้ stack มากขึ้นนะครับ การลง stack ที่ดี ปึ๊บนี้หนึ่งใช่ไหม
フォトンシンセシス。
โอเค
怒りました。燃えろ。
อ่ะผมเอา buff ไอ้นี่นะ
死にたいのか。灰になれ。
ผมเอา buff intro ของที่นะ buff นี่ก่อนเลย
ほっヒアリ。
ปั๊บ เราเข้ามาปึ๊บอ้าวผมลืมเลยตีไม่มีเลย
これでどうだ。
<laughs> อันตียังไม่มีเลย อะไรเอามา มีตีแล้วมีตีแล้ว เออไปเลย ไปโชว์กับไอ้นี่ดีกว่าว่าไอ้ตัว บอส อ่าโฮโลแกรมนะครับ ไปโชว์เคสกับโฮโลแกรม เห็นชัดกว่าเพราะว่ามันติดกว่า ผมไม่รู้ว่าต้องตีตัวไหนง่ายเอาจริงๆผมตีง่ายคือ ตีสายฟ้าตีง่ายกว่าตัว นี้ ตี ฟ้าเนี่ยตีง่ายนะ เพราะว่าอ่าตัวที่อย่างอ่ะมีความสามารถคือเวลาเปิดตีอ่ะเขาฮิตเยอะมากครับเขาจะเบรกง่ายเอาไอ้ตัวสายฟ้ามันเบรกง่ายมาก ถ้าเป็นที่อย่าง ไม่รู้ผมเรียกชื่อถูกไหมแล้วกันเรียกว่าที่อย่าง จริงๆมันต้องเป็น ที่อยู่ไม่น่าจะออกเป็นจี้ จี้หยานะจี้หยา จี้หยานะ ผมเรียกเรียกวงงเลย ผมก็ลงระดับสามนะครับ ระดับสามเพราะว่าระดับสี่โดนทีเดียวก็ตายแล้ว ไม่ไหว
消してやる。
フォトンシンセシス。植物だって生きてるんです。
計算ミスか。
โอ้ยไม่มีเลย
受けてみろ。俺はいい。怒りました。
ติดแล้วอ่าติดแล้ว
燃えろ。
ปั๊บ
ヒアリ。
อันนี้ผมต้องเก็บหัวอ่านเลยก่อนเต็มละแล้วผมก็ใช้ลิงปึ๊บ
平気だ。これでどう。止められるものか。
ใช้ติ บึ้มบึ้ม เจ็ดพันเจ็ดพันสองหมื่นสอง อ่า damage damage ของตัวตีหลังที่เราเก็บก่อนนะครับสองหมื่นสอง อันนี้ยังไม่ได้กด ulti เวลิน่านะ
この命、尽きるまで。
いけますか？はい、日向ぼっこの時間ですよ。
怒りました。死にたいのか。灰になれ。これで決める。
เอ๊ะ ตาย
まだ戦う。これでどうだ。身の消してやる。恐れなし。
โอเค เดี๋ยวรอบเดี๋ยวผมจะลงตรงนี้อีกรอบหนึ่ง อ๋อได้ของซ้ำด้วยเหรอเนี่ย ไม่เคยมาลงซ้ำเลย เออ เก็บสแต็กก่อน ไปง่ายก็ตามครับ ผมจะเก็บให้เต็มนะครับแล้วมาลงมาลงเบอร์ทีเดียว อ่ารอบรอบนี้จะลงกับไม่พูดนะครับจะได้อ่าลงมาที่หน้าตู้นะ ผมขอเก็บก่อน แล้วก็เก็บต้องรีเลือดด้วย เก็บตรงนี้ก็ดี
大丈夫。
เพราะว่าเราเข้าไปเราไม่มีอันนี้ ถ้าเรามีให้ตรงนี้นะมันก็จะ ขโมยง่ายนะครับเราต้องเก็บทั้งหลอด หลอดปีนะครับเก็บทั้งอะไรไว้ให้เรียบร้อย ถ้าถ้าต้องการ showcase นะครับ ถ้าไม่ใช่การ showcase อะเล่นไปตามปกติแต่ที่ต้องการ showcase ครับ คิดถูกคิดผิดปกติตรงนี้แหละ
消してやる。
โอเค
身の程死にたいのか。
โอเค ไปเก็บที่อยากเลย ไปยืนที่อยากตายแล้ว ที่อยากที่อยาก ผมแค่อันติครับ อ่าเห็นอันติเขาบอกว่าให้รีเจนประมาณ สักร้อยสามสิบขึ้นนะครับตอนนี้ผมแค่ร้อยยี่สิบแปดยังรู้สึกว่ามันช้า แต่แล้วผมก็ตีบอสจนตายแล้วยังไม่ยังไม่ขึ้นเลย ตัวฟัน ยิงแรก ผมหา crirate ไว้แก้ แต่ว่าผมได้มาสองอันแล้วแต่ยังไม่ได้ลองอัพเลยเพราะว่าของอัพมันหายากมาก โอเคได้แล้วครับ
どうした？
ต้องเสียเวลา เสียเวลา ตีเดมเลทดีกว่าเพราะตัวนี้มันสองมันสองนี่เนาะเวลาผมวนแล้วมันตายก่อน ตีเดมเลทดีกว่า เดมเลทมีเดียว ตัวนี้นะครับที่เล่นกดติ
痛いの飛んでけ。
กดปั๊บ
怒りました。
เอ็โคนะครับกดติ
静かにしろ。
กดเอ็โคปึ๊บเป็นตีหยางทุ่มลงมากดลิง
これはいい。これでどうだ。止められるものか。
กดติ บึ้ม ปึ้มปึ้มปึ้ม อ่าชิ้นนั้นไม่คีนะหมื่นหนึ่งครับ อ่าเป็นประมาณนะครับ สรุปอยู่ที่ฮิตละประมาณสามพันเจ็ดนะครับแล้วก็ ตัวของ skill ulti ตอนที่มี หลอดข้างล่างครับผมลืมถูก จะอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งที่ไม่ติดคีนะครับถ้าติดคีจะอยู่ประมาณสองหมื่นมันจะมีสามฮิตสามฮิตนะครับจะเป็นฮิตเบา กับฮิตเบาแล้วก็ฮิตหนักนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนก่อนใครจะกด
ただ
ulti ครับพยายามเก็บให้ดีนะ วิธีเก็บง่ายมากครับตัว อย่างเนี่ยครับเก็บเก็บไม่ยากครับบางคนไม่รู้นะครับใช้วิธีการตีตีไปอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆมันเก็บง่ายกว่านั้นคือวิธีแรกนะครับ ให้เราใช้ การชาร์จตีครับ
どうした。
อ่าให้ขึ้นมากลางอากาศอย่างนี้ อ่าพอลงพอลงมาเห็นไหมครับลงได้แล้วหนึ่งหลอด นะครับอีกวิธีหนึ่งคือใช้ intro skill นะครับ
ほい。
เดี๋ยวผมขอเก็บกล่องปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
大丈夫。行きますよ。チャンス。
นี่ครับใช้ intro skill ตอนปาหอกนี้ ถ้าหอกโดนนะครับเราจะได้แต้มขึ้นมาเลยทันทีนะครับ
これでどう
เราจะได้ขึ้นมาเลยหนึ่งหลอดได้ฟรีๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา อ่า intro เข้ามานะครับแล้วมี ulti อยู่พอเราปาหอกปุ๊บเรากด ulti ได้เลย นะครับ มันก็จะเป็นท่านี้เลย อึ้ม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนี้ ผมมา showcase ให้ดูโดยประมาณนะครับว่า แต่ประมาณนี้นะครับมีประจำตัวกดมาแล้วคุณภาพชีวิตดีขึ้นขนาดไหนนะครับ ก็วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ